หากสนใจอย่าลืม add ไลน์มาคุยกันที่ แอทเกมมัน วี สาม นะครับ
สวีดัสสวัสดีพลพรรคนักพนันทุกท่านด้วยนะครับ เราอยู่กับ Kingmaker แล้วก็นี่เลยเกมนี้นะน่าสนใจนะจ๊ะ Accade Bomb นะจัดไปเลยนะจ๊ะไม่รีรอปรับ bet ก่อน ห้าสิบ นะจากนั้น auto ไปแล้วก็ใส่เทอร์โบไปด้วยแล้วกันนะเกมนี้เนี่ยเราต้องรอระเบิดมันลงมาแล้วมันจะนับถอยหลังแต่ละรอบให้นะครับ เสร็จแล้วมันจะระเบิดบูมขึ้นมาเลยนะ ทุนกระผมวันนี้เอามา สองพันห้าร้อย กว่าบาทนะจ๊ะนะณตอนนี้มาแล้วสองลูก ดูที่จะเป็นเช่นไรนับสี่นับสามโอ้โหมาอีกสองลูกจัดไปนะแม่เยี่ยมยอดกันเลยนะครับ มาแล้วเนี่ยโอ้โหรับหนึ่งแล้วระเบิดบูม เรียบร้อยโอ้โหบาร์เต็มเลยนะเท่าไรเท่าไรรู้เลยว่าต้องคูณ เอ จัดมา big win ไปแล้วจังหวะนี้โอ้โห แม่นะรอให้เงินมันขึ้นก่อนละกันนะครับ เกมนี้ใครสนใจอย่าลืม add ไลน์มาคุยกันที่แอดเกมมัน วี สาม ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมเติม วี สาม ด้วยนะครับ เกมมันเฉยๆไม่เจอกันหรอกน่าจะบอกให้ โอ้โหพันหกพันเจ็ดไปแล้วพันแปดพันเก้าสองพันหนึ่งร้อยบาทรับทรัพย์มา แม่ได้กำไรมาแล้วแต่ยังไม่หยุดเราต้องเอาเอาอีกนิดหน่อยแล้วกันแหมปะโถเอ้ยลิ้นพันเลยอะ ทำยังไงจัดไป auto อ่านะอย่าไปหยุดยั้งบวกไม่หกสิบปะโถเอ้ยง่ายๆได้ๆนะจ๊ะ เทคนิคไม่มีอะไรมากนะครับ กด auto spin พร้อมกับเทอร์โบเพื่อเร่งความเร็วมันนะจ๊ะเออขี้เกียจไปรอรุ่นปะโถมาแล้วสามลูกอ่ามีสีเขียวสีแดงสีม่วงสีแดงไหนวะสีม่วงเด้อ่าแล้วก็สีน้ำเงินสีฟ้าปะโถน้ำเงินไหนเราอ่ะจัดไปเลยสี่ลูกเข้ามาแล้วระเบิดตอนนี้เอาห้าลูกเข้าไปแล้วเออมาระเบิดทีนึงแหมมันจะระเบิดหมดไหมเนี่ยมาไม่เป็นไรนี่นะบูมบูมไปแล้วจัดไปกล้วยมะละกอกล้วยส้มเออหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทรับทรัพย์อีกแล้วจัดไปนะอย่าพึ่ง นี่เลยจัดไปกับเลมอนอ่าเท่าไรเอาไหนน้อยน้อยจังเลยไม่น้อยนี่หว่าสามร้อยหกสิบแม่เงินขึ้น สี่พันยี่สิบเอ็ด บาทแล้วยัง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 ไม่พอใจยังไม่อยากจะหยุดสักเท่าไหร่ไปกันต่อเนื่องเลยแล้วกันนี่มาอีกเป็นสามลูก จัดไปเลยระเบิดสามลูกนี้ เอาบูมลูกหนึ่งโอ้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาโถเอ้ยมาอีกสองลูกที่เหลือ โอ้โหบามาอีกแล้วคูณไปจังหวะนี้เท่าไหร่ นั่นแน่ big win ด้วยมาโถ ไม่ใช่เล่นๆแล้วนะเกมนี้เก้าร้อยบาทนะพอใจในสิ่งที่ตนมีอ่าถือว่า mission complete ไปเลยละกันนะเกมนี่สุดยอดอีกแล้ว
หากสนใจอย่าลืม add ไลน์มาคุยกันที่ แอทเกมมัน วี สาม นะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สำหรับวันนี้นั้น สวัสดีครับ